จะเกิดอะไรขึ้นหากไทยเริ่มสงครามก่อน แน่นอนค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ควรให้ความรู้แก่สาธารณชนอย่างยิ่ง การที่ประเทศไทยจะเริ่มสงครามกับกัมพูชา หรือเขมรก่อนนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเท่านั้นนะคะ เราเข้าใจว่าบางครั้งความอดทนก็มีขีดจำกัด แต่การตัดสินใจเริ่มสงครามตอนนั้น จะนำมาซึ่งผลกระทบร้ายแรงและซับซ้อนอย่างมหาศาลต่อประเทศไทยในทุกมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไทยเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อน หรือเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนก็คือ จะขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการของสหประชาชาติ การที่ไทยเริ่มสงครามก่อน จะเกิดผลกระทบดังนี้ต่อประเทศไทยนะคะ หนึ่ง ผลกระทบทางการเมืองและต่างประเทศ การประณามจากนานาชาติ ประเทศไทยจะถูกประชาคมโลกประณามอย่างรุนแรง เนื่องจากละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติที่ห้ามการใช้กำลังเพื่อแก้ไขข้อพิพาท จะถูกมองว่าเป็นประเทศที่ละเมิดหลักการสันติภาพ การโดดเดี่ยวทางการทูต ประเทศต่างๆ จะลดระดับความสัมพันธ์หรือตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทย อาจส่งผลให้ไทยถูกโดดเดี่ยวในเวทีระหว่างประเทศ ทำให้การดำเนินนโยบายต่างประเทศยากลำบากขึ้นมาก มาตรการคว่ำบาตร คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและประเทศมหาอำนาจต่างๆ อาจกำหนดมาตรการคว่ำบาตรต่อประเทศไทย เช่น การห้ามค้าขาย การอายัดทรัพย์สิน การจำกัดการเดินทาง ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เสื่อมเสียชื่อเสียง ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะดินแดงแห่งรอยยิ้ม และประเทศที่รักสันติภาพ จะถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ซึ่งยากที่จะกอบกู้กลับคืนมา บทบาทในอาเซียน ความสัมพันธ์กับประเทศสมาชิกอาเซียนจะตึงเครียดอย่างมาก อาเซียนมีหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน และส่งเสริมการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติวิธี การที่ไทยเริ่มสงครามจะบั่นทอนความน่าเชื่อถือ และเอกภาพของอาเซียนเอง และบทบาทของไทยในอาเซียนจะลดลงอย่างมาก ผลกระทบทางเศรษฐกิจ การค้าและการลงทุนหยุดชะงัก การส่งออกและนำเข้าจะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการถูกคว่ำบาตรและการหยุดชะงักของเส้นทางการค้า การลงทุนจากต่างประเทศจะหายไป หรือถูกถอนออกไป ส่งผลให้เศรษฐกิจชะลอตัวอย่างรุนแรง ภาคการท่องเที่ยวพังทลาย นักท่องเที่ยวต่างชาติจะยกเลิกการเดินทางเข้าประเทศไทยทันที เนื่องจากความไม่มั่นคงและความกังวลด้านความปลอดภัย ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจำนวนมาก ตลาดการเงินผันผวน ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าอย่างรวดเร็ว ตลาดหุ้นจะดิ่งลงอย่างหนัก ความเชื่อมั่นของนักลงทุนจะหายไป ทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเงิน ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น การนำเข้าสินค้าและพลังงานจะยากลำบาก และมีต้นทุนสูงขึ้น ทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนจากภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้น แรงงานและการว่างงาน ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอาจต้องปิดตัวลง ทำให้เกิดปัญหาการว่างงานจำนวนมาก ทั้งแรงงานไทยและแรงงานข้ามชาติ จะเห็นได้ว่าการเริ่มสงครามก่อนนั้น ไม่ได้นำมาซึ่งชัยชนะที่แท้จริง แต่มีแต่การสูญเสียและความเสียหายที่ยากจะฟื้นฟู สันติภาพและการใช้การเจรจาทางการทูตต่างหากคือทางที่ยั่งยืนที่สุดในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนคือมนุษย์ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและปลอดภัยบนโลกใบเดียวกัน การที่ไทยเลือกอดทนและใช้แนวทางสันติวิธีในการแก้ไขปัญหา แม้จะรู้สึกไม่ยุติธรรมในบางครั้ง เป็นการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาว และรักษาภาพลักษณ์ในเวทีโลก สงครามไม่เคยเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่ต้องแบกรับผลกระทบหนักที่สุดคือ ประชาชนและประเทศชาติเองค่ะ